สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็มาแนะนำแอปอีกตัวที่น่าสนใจนะครับ ในการช่วยป้องกันไวรัส สแกนหามาแวร์ต่างๆ แล้วก็สามารถทำการ เพิ่มขนาด พื้นที่นะครับในเครื่องของโทรศัพท์ของเราได้นะฮะแอปอันนี้ชื่อว่า Doctor Capsule นะครับ ป้องกันไวรัส บูสเตอร์ สะอาดนะครับ ซึ่งมีฟังก์ชันที่ใช้งานเนี่ยน่าสนใจมาก และเขาเคลมว่าเป็นแอปที่ มี อ่าเป็นแอปอันดับหนึ่งนะครับของเกาหลีใต้เลยนะครับ นานๆผมจะแนะนำแอปของเกาหลีสักตัวนะครับ ก็เดี๋ยวเนื่องจากตัวสไลด์ของเขาเนี่ย มันสามารถใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตรงนี้นะคะเขามีแอป เอ่อมีเมนูภาษาไทยด้วยนะครับ เพราะนั้นเราสามารถใช้งานได้อย่างสบายเลยนะคะอ่ะตรงนี้นะคะก็วิธีที่เราจะรู้ว่าโทรศัพท์ของเรามีสุขภาพไงก็ลงตัวแอปนี้เข้ามาแล้วแล้วก็มีตัว สัญลักษณ์คือสีเนี่ยแจ้งเตือนได้อย่างง่ายเลยครับคือถ้าเครื่องของเราเป็นสีแดงเนี่ยคือมีปัญหานะคะถ้าเป็นสีเขียวเนี่ย ก็แสดงว่าปกติปลอดภัยดีพร้อมใช้งานแน่นอน แต่เราจะทราบตรงนี้หลังจากที่เราทำการสแกนเครื่องแล้วนะครับ แล้วเรายังสามารถทำการล็อกพวกแอปที่มันมีข้อมูลที่เป็นความลับหรือข้อมูลที่อ่อนไหวต่างๆนะฮะเช่นพวก Messenger Line Gallery แล้วก็พวก Facebook เอส เอ็ม เอส อะไรต่างๆ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นแอปที่มีความลับของเราอยู่นะครับ หรือไม่อยากให้คนอื่นมารู้นะครับ ก็สามารถทำการล็อกแอปได้ด้วยตัวแอปตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับอ่าแล้วตรงนี้ก็มียังมีฟังก์ชันในการเคลียร์พวกเอ่อไฟล์ขยะต่างๆนะครับ ตอนนี้เขา support ทั้งหมด สาม แอปนะคะ ก็คือมี WhatsApp Line แล้วก็ Kakao Talk นะครับ เพราะนั้นในอนาคตเนี่ย ก็อาจจะมีแอปตัวอื่นมาด้วยนะครับ แต่ว่าแค่ สาม แอปตัวนี้ก็โคตรเจ๋งแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าใครแชททั้งวันเนี่ยมันก็จะมีข้อมูลขยะเก็บสะสมมากๆนะครับอ่าตรงนี้นะครับเราสามารถมีไอตัวแผงที่ช่วยปรับนะครับ ในพวก widget อะไรต่างๆ ก็สามารถปรับได้สะดวกนะครับ แล้วครั้งนี้เขาก็บอกว่าเป็นแบบประมาณ one stop service เลยนะครับ ก็คือตรวจรักษาโรคจ่ายยารักษาในครั้งเดียวเลยก็คือตรวจ เครื่องของเราว่ามีปัญหาอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขได้เลยจากการสแกนเพียงแค่ครั้งแรกแค่นั้นเองนะครับตรงนี้ Anti Virus เนี่ยสามารถ ตั้งให้อัปเดตเรียลไทม์แบบสม่ำเสมอไว้ได้เลยนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ย เขา ทุกอย่างเนี่ยมันฟรีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยนะครับ เพราะนั้นฟรีแน่นอนนะครับ ใช้แอปตัวนี้นะครับ โอเค เราเข้ามาดูที่ตัวแอปกันเลยนะครับ โหลดมาแล้วนะครับ กดเปิดเข้ามานะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถเรียนรู้อะไรได้เองได้ด้วยเผื่ออันไหนที่ผมพูดเร็วไปหรือผมพูดข้ามไปนะครับ เพราะนั้น ตัวแอปที่เป็นภาษาไทยเนี่ยก็ถือว่าแปลตัวนี้ได้ดีนะครับ แล้วกดที่ตัวนี้ไปขั้นแรกเนี่ยเราต้องให้สิทธิ์ก่อนนะครับ เพื่อให้เขาสามารถไปทำการจัดการ ระบบของตัว Android ได้นะครับ อ่านี่นะฮะ จะได้เคลียร์พวกขยงขยะอะไรต่างๆ ได้อย่างเกลี้ยงเกลาจริงๆ ตรงนี้ interface ตรงนี้นะครับ ก็จะมีการบอกนะครับว่า อะไรที่อยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นภาษาไทยอยู่แล้วเนาะ ผมไปเลยนะครับกดเริ่มทำงานเลยนะฮะอ่ะถ้าเรา ตรงนี้นะฮะเขาจะขึ้นว่าไม่มีประวัติสแกนใช่เพราะผมเพิ่งเปิดแอปเข้ามานะครับ ก่อนที่จะอัดคลิปนี้เองนะครับ เราสามารถทำงานกดสแกนได้เลยนะครับ Database ตรงนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะล่าสุดอยู่เสมออยู่แล้วนะครับ ตรงนี้โลโก้ช่องผมบังอยู่นะครับ หรืออาจจะกด อัปเดตอีกครั้งก็ได้นะเพื่อความมั่นใจนะครับ แล้วก็การสแกนเนี่ยนอกจากสแกนทันทีเลยเรายังสามารถทำการสแกนตามกำหนดเวลาได้ด้วยนะครับโอเค ในส่วนของปุ่มการเนี่ยก็เป็นการสแกนในพื้นที่ที่เราติดตั้งแพ็กเกจไว้อะ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ มาถึงเราก็มากดสแกนกันเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับ ก็จะทำกดปุ๊บเนี่ยรู้เลยนะว่าแอปในเครื่องผมเนี่ยติดตั้งไว้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แอปแล้วนะครับอ่าตรงนี้เป็น ในส่วนของไฟล์ที่เราต้องการจะสแกนนะครับ ซึ่งถ้าเราต้องการความเร็วเนี่ยก็แนะนำว่าติ๊กแค่ไฟล์แพ็กเกจอย่างเดียวก็พอ เพราะว่าถ้าเอาไฟล์ทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสแกนพวกไฟล์รูปไฟล์วิดีโอไฟล์หนังอะไรในเครื่องเราด้วยนะครับซึ่งบางทีเนี่ยมันใช้เวลานานมากนะครับแล้วผมคิดว่า มันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เพราะส่วนใหญ่ไวรัสเนี่ยมันจะฝังมากับพวกไฟล์ เอ พี เค อะไรพวกนี้ซะมากกว่านะครับเพราะนั้นก็แนะนำว่าเลือกแค่ ไฟล์แพ็กเกจที่เขา แนะนำไว้เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับ แล้วก็กดสแกนไปเลยนะครับอ่ะ เนี่ยฮะเดี๋ยวมาดูความไวในการสแกนนะครับ ก็นี่นะฮะ หนึ่งร้อยสิบแปด แอปนะครับ ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบสามนาทีนะครับ จะดูว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ โอ้โห ยังไม่ถึงนาทีนะครับ สแกนไปแล้ว ร้อยแอปครับไวมากครับ เนี่ยฮะ คิดว่าไม่น่าถึงหนึ่งนาทีก็น่าจะสแกนหมดครบทุกแอปนะครับเขาสแกนตัวไฟล์แพ็กเกจ เอ พี เค ทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องของเรา แล้วก็ทำการสแกนในตัว Cloud นะครับ Cloud ตรงนี้ก็คือฐานข้อมูล Anti Virus นะครับ มันไปทำการ ค้นหานะครับว่าในตัวเครื่องของเราเนี่ยที่ เรากำลังถูกสแกนอยู่เนี่ยมันพบความสอดคล้องกับว่าเป็นลักษณะการทำงานของไวรัสไหมนะครับโอเคเนี่ยนะครับใช้เวลาแค่หนึ่งนาทีนะครับโอเคสแกนหมดแล้วนะครับสามร้อยห้าสิบแปดไฟล์หนึ่งร้อยสิบแปดแอปนะครับก็ไม่พบปัญหาอะไรแต่สิ่งที่เป็นสีแดงๆนะครับถ้าเราต้องการจะแก้ไขเราก็กดให้สิทธิ์การใช้งานไปนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแล้วก็การล้างไฟล์อะไรต่างๆนะครับก็แนะนำว่ากดให้สิทธิ์ไปนะครับ อ่ะกดให้สิทธิ์ไปนะฮะตรงนี้จะต้อง ให้สิทธิ์เข้าถึงข้อมูลนะครับเราจะได้ทำการ ใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนะครับกดตามผมมาเลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะฮะ ก็วิธีที่เขาจะปรับแต่งนะครับก็น่าจะเป็น ในนะฮะกดปรับแต่งไปนะครับก็จะเป็นการปิดแอปที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนะครับ อ่าก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับแอปตัวนี้นะนอกจาก ช่วยในเรื่องของการสแกนไวรัสแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการปรับปรุงการทำงานของแบตเตอรี่ด้วยนะครับอ่าเราก็รอนะครับตรงนี้ก็ถือว่าทำค่อนข้างไวนะครับอ่าเราก็ไล่ทำไปนะครับต่อไปเป็นเรื่องของไฟล์ขยะนะครับมันยังคงเป็นสีชมพูอยู่นะครับเราต้องทำให้เป็นสีเขียวที่สุดนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็ยังตกกราฟที่มันเร็วอยู่นะครับโอเคเราไม่อยากเป็นคนเลวนะครับเราก็ ต้อง กดไปนะครับนี่นะเป็นไฟล์พวกไฟล์คงไฟล์แคชอะไรต่างๆเนี่ยผมแนะนำว่าครั้งแรกที่ใช้งานแอปเนี่ยควรไล่กดไปให้ครบเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะค่อยๆอธิบายไปนะครับอ่าตรงนี้นะครับเป็นพวก ไฟล์ต่างๆนะครับที่เขาทำการ โชว์มาให้ดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่าเนี่ยฮะก็จะเห็นว่ามีแคชมีไฟล์รูปผมรูปภาพนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่า แสดงออกมาได้ละเอียดนะครับเพราะว่านี่นะฮะสามารถกดดูได้ว่ามันคืออะไรนะครับของ Facebook นี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับอ่าเมื่อดูแล้วว่าโอเคมันปลอดภัยต่อไฟล์แล้วแน่นอนนะฮะก็นี่นะฮะใครที่ใช้ไลน์เยอะเนี่ยไฟล์น่าจะเยอะนะครับอ่านี่กด ลบออกไปเลยนะครับ อ่าเคลียร์ออกไปแล้วนะครับ เขียวหมดแล้วนะครับเราเป็น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดแล้วนะครับอ่า ตรงนี้นะครับเรายังสามารถทำการตั้งเวลาสแกนได้ด้วยนะครับเผื่อใครที่ไม่อยากมานั่งรอมันสแกนนะครับอาจจะตั้งเวลาสแกนไว้ให้มันสแกนตอนที่เราหลับเรานอนก็ได้นะครับก็คือตรงนี้เราก็ใช้งานง่ายๆแล้วเป็นภาษาไทยแล้วคุณก็ตั้งเวลานอนคุณไปแค่นั้นเองว่าจะนอนกี่โมงนะครับก็ให้มันทำตอนนั้นนะอ่าสมมุติว่าจะทำตอนสี่ทุ่มนะครับอ่าก็ตั้งไป สิบ พี เอ็ม ไปอะไรประมาณนี้นะครับอ่าตอนนี้ก็สามารถกำหนดวันได้ด้วยว่าจะสแกนวันไหนซึ่งผมก็ไม่ได้แนะนำว่าให้ต้องไปสแกนทุกวันนะครับมันไม่จำเป็นนะครับขนาดนั้นนะคะอาจจะตั้งสักอาทิตย์ละ สองวันก็พอแล้วครับอาจจะสแกนสักวันจันทร์นะครับแล้วอีกทีก็สแกนสักวันศุกร์เลยนะครับ อาทิตย์ละสองครั้งก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการสแกนอัตโนมัตินะครับโอเคเพื่อให้เครื่องของเรามี ประสิทธิภาพในการใช้งานที่ดีขึ้นนะฮะในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลภายในนะคะอ่ากดเข้ามาดูนะคะอ่าตรงนี้เขาก็จะเป็นการดูข้อมูลในเครื่องของเราแล้วครับมีพวกองค์พวกแอปอะไรพวกนี้นะคะที่จะช่วยเพิ่มได้บ้างเราก็สามารถกดเข้าไปจัดการได้นะคะซึ่งตรงนี้เป็นภาษาไทยอยู่แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆไปลองกดเข้าไปดูกันเอาเองนะครับอ่า ในส่วนของแอปที่ไม่รู้จากแหล่งที่มานะครับอ่าตรงนี้นะครับ โอเคอาจจะต้องมา อ่ะเขาไม่ได้ตรงนี้นะฮะก็เป็น เดี๋ยวนะติดตั้งแอปที่ไม่รู้จักนะครับโอเคจะไม่มีอะไรนะครับ อ่าถ้าใครอยากใช้ให้มันบล็อกนะครับพวกสายนะครับที่เป็น สายโทรเข้าต่างๆนะครับก็ อาจจะเป็นพวกสแปมหรืออะไรพวกนี้นะครับน่าจะได้ใช้คล้ายๆพวก Whoscall อะไรพวกนี้นะครับก็คือจะบล็อกพวกสายโทรเข้าแต่ว่าถ้าใครกลัวว่าจะบล็อกภาพก็ไม่ต้องเปิดไว้ก็ได้นะครับอ่าตอนนี้นะครับก็เป็นอีกอันที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของแอปล็อกนะครับในแอปที่มันมีความ sensitive ต่างๆนะครับอ่าผมตั้งรหัสก่อนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาง่ายๆอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ อ่าเราตั้งรหัสผ่านแล้วนะครับ อ่าตอนนี้เรากดเริ่มตอนนี้เลยนะครับเราผมจะลอง เลือกซัก แอปตัวหนึ่งนะครับที่แบบไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาดูนะครับเช่นแอป Gallery แล้วกันนะครับอ่า ลองตั้งไปแล้วนะครับลองดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับ Gallery ของผมนะครับปกติเนี่ยผมสามารถกดเข้า Gallery ดูได้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวลองดูว่ามี Gallery ค้างอยู่ในหน่วยความจำหรือเปล่านะครับจะได้ กดเคลียร์ทิ้งออกไปก่อนนะครับเพราะว่าถ้ามันยังค้างอยู่ในหน่วยความจำเนี่ยมันจะทำให้ เอ่อทำงานไม่ได้นะฮะอ่ะเคลียร์ออกไปแล้วนะครับกดแกลเลอรี่ใหม่นะครับนี่นะครับก็จะเป็นลักษณะล็อกเลยนะครับถ้าเราใส่ผิดนะครับมันก็เข้าไม่ได้นะฮะต้องใส่ถูกเท่านั้นนะครับ อ่านี่นะครับก็พอเป็นไอเดียนะครับว่าใช้ยังไงนะครับโอเคเรากลับมาที่แอป Doctor Capsule เราใหม่นะครับโอเคนะฮะนี่ในส่วนของแอปล็อกนะครับอ่าเดี๋ยวเราถอยกลับมานะครับ ที่หน้าแรกใหม่นะครับอ่านี่นะฮะ ในส่วนของอันไหนเอ่ยที่ผมยังไม่อธิบายนะครับในเรื่องของประวัติการค้นหานะฮะ อ๋อโอเคตรงนี้นะครับถ้าอยากลบประวัติการใช้แอปต่างๆที่อยู่ในเครื่องของเราก็สามารถทำการไล่ลบได้นะครับก็แตะไปทีละอันนะฮะแล้วก็ไปกด ลบนะครับตรงนี้มันเป็นการ browse เข้ามาที่ตัว เว็บนะครับแล้วก็ไปกดลบเอาเองนะครับตรงนี้ในเรื่องของ ต่างๆนะครับเขาก็เอาเข้าอำนวยความสะดวกในเรื่องของ ตัว พวกล้างไฟล์นะครับตรงนี้ก็สำคัญนะครับรูปล้างไฟล์ต่างๆที่อยู่ในห้องแชทนะครับมาถึงนะครับเราก็กด วิเคราะห์เลยอ้อแต่ตรงนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนมันทำงานได้เฉพาะสามแอปนะก็อย่างเมื่อกี้ที่บอกนะครับมีกาเกานะครับมีแม้ไอ อะไรนะ กาเกาแล้วก็ไลน์นะครับแล้วก็ตัว WhatsApp นะครับ แต่แอปนอกเหนือจากนี้ก็คือเขายังทำไม่ได้นะครับอ่าตอนนี้ก็คิดว่า ไลน์เนี่ยคงได้ใช้กันอยู่แล้วนะครับเราก็กดวิเคราะห์ไปนะครับ นี่นะฮะกดวิเคราะห์แล้วก็รอมันทำงานนะฮะเดี๋ยวมันจะ เอ่อทำการแสดงออกมานะครับว่านี่นะครับ นะครับ มีรูปภาพนะครับ ของผมนี่ขนาดไม่ค่อยได้ใช้ไลน์เท่าไหร่ ยังต้อง สามร้อยห้าสิบเจ็ด เมกเข้าไปแล้วนะครับอ่ะลองกดจัดการเข้าไปดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับ นี่เป็นไอ้พวกไฟล์ต่างๆนะครับที่เพื่อนส่งกันในกลุ่มแชทนะครับ ก็ตรงนี้เราสามารถเลือกตามช่วงเวลาได้ด้วยนะครับ ตรงไหนที่แบบอยากจะลบทิ้งอะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถ กดได้นะครับ ก็อาจจะลองเลือกตามช่วงเวลาดูนะครับ ถ้าอันไหนที่ไม่ใช้หมดแล้วก็สามารถกดเคลียร์ลบทิ้งไปได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันก็จะรกนะครับ อืม โอเคนะครับ ในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ อ่า ตรงนี้ อ่า ประสิทธิภาพอาจจะไม่ต้องเพิ่ม เพราะว่าเราได้เพิ่มไปจากตัวหน้าแรกแล้วนะครับ อ่า มาดูว่ามีแท็บอะไรอีกนะครับ ที่จะต้อง อธิบายเพิ่มนะครับ อ่า โอเค ตรงนี้ก็มีอีกหลายฟังก์ชันนะคะ ที่เป็นสีแดงๆเนี่ย ซึ่งยังไม่ได้ลองกดเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของโหมดตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้นะครับเป็นเรื่องของการให้สิทธิ์นะฮะ ให้สิทธิ์ตั้งค่าอุปกรณ์ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะสามารถใช้ โหมดแบตเตอรี่นะครับ ก็มีหลายโหมดนะครับ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราว่าเราต้องการจะใช้ตัวไหน ถ้าต้องการจะชาร์จเร็วนะครับ ก็เลือกมาที่โหมดชาร์จด่วนนะครับ แล้วก็เสียบสายชาร์จเลยก็จะทำให้เราเนี่ยชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ อ่า อันนี้อาจจะใช้ตอนนอนนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ เงื่อนไขของแต่ละโหมดเนี่ยหลังจากที่เราเลือกโหมดแล้วเนี่ยมันก็จะโชว์อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เราสามารถกดเข้ามาดูได้ ผมอาจจะไม่อาจจะไม่ได้อธิบายอะไรละเอียดนะครับ ว่าเดี๋ยวคลิปเนี่ยมันจะยาวเกินไปนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยแอปตัวนี้หามาให้มันเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว แล้วแปลมาค่อนข้างดีนะครับ เพราะนั้นก็ สามารถทดลองเรียนรู้ใช้งานได้เองเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีโหมดอื่นๆอีกนะครับ อืม แอปลงแอปล็อกนะครับเดี๋ยวมาดูในเรื่องของการตั้งค่านะครับอ่าตรงนี้นะครับก็เนี่ยการตั้งค่าอัปเดต Database ถ้าเราอยากอัพเองเราก็ กดที่อัปเดต Database ตรงนี้ไปได้นะครับเขาก็ทำการตรวจอัปเดตไปเลยนะครับอ่านี่นะครับแล้วกด สแกนก็จะเป็นการสแกนตัวไวรัสนะครับ อ่าอื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรแนะนำว่าเนี่ยตั้งไว้ตามที่เขา ตั้งไว้ก็ได้นะครับก็ถือว่าทำให้เครื่องของเราปลอดภัยมากๆเลยนะครับแล้วก็แอปตัวนี้ก็ใช้งาน ได้ฟรีนะครับโดยที่ไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มอีกแล้วนะครับมันใช้ได้ทุกฟังก์ชันเลยนะครับ อ้ออีกอันหนึ่งที่แนะนำให้ตั้งเปิดไว้นะครับก็คือเปิดการสแกนแบบเรียลไทม์ไว้นะครับเขาจะได้ช่วยปกป้องเครื่องของเรานะครับในระหว่างที่เราไปเล่น YouTube เอ่ยเล่นเกมหรือว่า ท่องเว็บอินเทอร์เน็ตนะครับซึ่งบางคนก็ไปดาวน์โหลดไอ้นั่นไอ้นี่นะครับดูนงดูหนังอะไรกันไปนะครับก็บางทีตัวนี้มันก็จะช่วยป้องกันเครื่องของเรานะครับ ไม่ให้ถูกคุกคามจาก คนที่ไม่หวังดีนะครับ จากพวกส่งสปายวงสปายแวร์อะไรมาลงเครื่องของเรานะครับ ก็โอเคครับ ขอให้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับเห็นว่าคลิปนี้ประโยชน์นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ